สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อกด subscribe กดกระดิ่งจ้ะ มาแล้วจ้า มาถ่ายคลิปแล้วจ้ะ ก็จะมาขอความเมตตาจากแม่แม่ด้วยจ้ะเด้อ ก็อยากจะเฮ็ดหมันลูกนะจ้ะ นี่ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ด้วย นี่ แล้วก็ตัวสวย ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะ สีหมอกจะมากัดสายไฟแม่ นี่ อย่างไม่ได้อย่างน้อยๆก็ขอให้ได้ทำตัวนี้นะคะ กับตัวนั้นน่ะนะ ท้องคือใครองลองเถอะเนาะยันนะพี่น้อง นี่จ้ะ ท้องไงอองลองคืออ้วนคือยังอ้วนจังใดเนี่ยนี่นี่นี่ เขาสี่เดือนแล้วได้จ้ะ <coughs> ประมาณสี่เดือนได้แล้วนะ หาหกเดือนก็เลยอีกสองเดือนก็เฮ็ด ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อที่เขามาเบิ่งเนาะ นี่ก็พากันอีกสองเดือนก็ได้เฮ็ดเนี่ยค่ะ จังใดก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่เมตตาเนี่ยเด้อจ้ะเด้อ เมตตาน้องๆ นี่อีก นี่ส้มจุก ก็จะได้ทำล็อตนี้แหละจ้ะสี่ตัวเนี้ย กับตัวนี้ เออนี่ไม่ใช่ดำเกิง ตัวดำน้อยไปไหนไม่รู้เนี่ย เนี่ยจ้ะ ตัวนี้ ทำหมันเอานี่นี่อีกตัวหนึ่ง สี่ตัวหนึ่งตัว สองตัว ไปนอนนะลูกเข้าไปนอน อืมตัวคือห่อนๆนะเนาะ สองตัว สามตัว สี่ตัว <coughs> ขอโทษขออภัยจ้ะ ไข่ว่าในเช้า <coughs> นี่จ้ะ วันนี้นอนเนี่ยเมื่อนี้พอได้ปล่อยออกข้างนอกจากตัวจ้ะพี่น้องฝนมันสิตก นี่ นะ ขอบพระคุณหลายๆนะจ้ะเด้อมาขอความเมตตาจากพ่อพ่อแม่แม่เนาะ เขาก็อยากเฮ็ดหมันให้ลูกนี่ ตัวแม่เนี่ยอย่างน้อยๆได้เฮ็ดสองตัวตัวนี้ กับตัวนั่น ตัวแม่สองตัวสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้อง ได้เฮ็ดตัวแม่ตรงนี้ก็โอ้ ตัวนี้เพิ่นได้ พอได้เฮ็ดหมันแล้วจ้ะหกขวบแล้วเอ้ยหกเดือนแล้วจ้ะ ครบครบเฮ็ดหมันได้แล้วจ้ะ เราก็ เลยมาขอความเมตตาจากพ่อพ่อแม่แม่ได้จ้ะเด้อ เราก็ ได้หน่อยๆก็ได้เฮ็ด ก็ยังดีจ้ะ อย่างหน่อยๆได้เฮ็ดตัวแม่สองตัวก็ยังดี แต่ว่าตัวนั้นน่ะสิ เอาไปว่าท่านได้ได้จ้ะเขาเพิ่งสี่เดือนกว่า สี่เดือนน่ะประมาณนี้แหละ แต่ว่าตัวนี้ครบแล้วจ้ะเนี่ยตัวแม่ จังใดก็ต้องเอาตัวนี้ไปก่อนเนี่ย เอา ทรมานเด้ จังใดก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่เมตตาน้องเฮาแหน่เด้อจ้ะเด้อจ้า ตัวแม่คอยตัวแม่ได้เฮ็ดตัวผู้บ่เท่าใดจ้ะ ตัวแม่ได้เฮ็ดแล้วเราก็สบายใจนะพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่เนาะ จังใดเราก็ขอให้ได้เฮ็ดตัวแม่ไว้ก่อน ตัวมันสิบ่ได้ออกลูกแพร่หลานเนี่ยเนาะ อันนี้ก็ตัวผู้ พวกนี้มีแต่ตัวผู้เบิดจ้ะที่เหลือตัวผู้เบิดเลยมีตัวแม่แค่สองตัวตัวนั้น ตัวที่นอนอยู่นี่ ตัวสีเทานี่ แล้วก็ตัวสวยนี่แหละตัวดำนี่แหละจ้ะ ก็จังใดก็ขอความเมตตาพ่อพ่อแม่แม่เฮานี่แหละ อ่า อย่างหน่อยๆก็ได้เฮ็ดตัวแม่สองตัวก็ยังดีเนาะพี่น้อง บทที่มีก็มีเด้อั่นคะแนนกันบ่มีก็บ่มีเอาซะเลยเด้พี่น้อง โอ้ย แมวยี่สิบห้ายี่สิบหกตัวเนาะพี่น้องเนาะยี่สิบเจ็ดตัวพี่เกิดบ่อยู่แล้ว ก็ยังอยู่ยี่สิบเจ็ดตัว ข้างในบ่มีปัญหาจากข้างในเฮ็ดเบิดแล้วเที่ยวที่แล้วแม่เฮ็ดให้เบิดเลย ตัวแม่สิบตัวตัวผู้สี่ตัว ตัวผู้ใหญ่ทั้งหมดสิบสี่ตัวแล้วครั้งที่แล้วทำ ยังเหลือแต่รุ่นเล็กเนี่ยจ้ะ รุ่นเล็กเนี่ยรุ่นลูกเขาอะลูกที่เขาออกใหม่เนี่ย ยังเหลืออยู่เก้าตัว แต่ถ้าทำสี่ตัวนี้แล้วก็เหลือห้าตัวที่หลัง ห้าตัวนั้นก็มีตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่ง ถ้ารอบนี้ถ้าเอาไปถึงรอบนี้นะ รอบนี้ก็มีตัวเมียตัวหนึ่งตัวผู้สามตัวรอบเขาอะรอบ ตัวหกเดือนเนี่ย แต่ถ้ารอบเนี้ยเนี่ย อันนี้ยังอยู่สี่เดือนก็เหลืออีกสองเดือนจะได้ทำจ้ะ ตัวเมียรอบละตัว แต่เป็นไปได้อยากจะถามหมอว่า ทำได้ไหมจะไปทีเดียวเลย ไหนๆก็ ไอ้นี่แล้วก็ทำทีเดียวไปเลย <coughs> แต่ก็ทำไม่ได้นะสงสารเขายังไม่ถึงหกเดือน อยากจะเอาตัวดำเจ้าสวยนี่ไปก่อน กลัวเขาเผลอพลาดพลั้งเมื่อไหร่โอ้ย เจ้าหมอกกับเจ้า เนี่ยเนี่ยเอาเจ้าเนี้ยไปเนี่ยเนี่ยเนี่ย เจ้าสวยเจ้าเนี้ย เขาจะเริ่มเริ่มติดแล้วเริ่มติดสัตว์ตั้งแงดแงดแล้ว เนี่ย ใจก็อยากจะได้ เอาไปสิ้นเดือนนี้จ้ะ ไม่งั้นก็แย่เลยเผลอมามีลูกอีกแย่เลยแต่กลัวตัวนั้นน่ะทำไมเขาอ้วนผิดปกติก็ไม่รู้น่ะนะ แต่ว่าตัวไหนจะเป็นพ่อเขาได้ก็ไม่มีนะตัวใหญ่ก็ทำหมันไม่หมดแล้ว เหลือแต่ตัวเนี่ยไอ้รุ่นเขาเนี่ยแหละเนี่ยส้มจุกกับสีหมอก ยังไงก็มาขอความเมตตาจากพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้ะ เนี่ย ให้น้องสวยนะน้องสวย น้องสวยเอ้ยขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่หน่อยสิลูก น้องสวยขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่หน่อยจ้า น้องสวยขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่หน่อยแล้ว ที่จะให้หนูได้ทำหมันเนาะ ยังไงก็รักและสงสารหนู พ่อพ่อแม่แม่จ๋าบอกพ่อพ่อแม่แม่แล้วลูกอืม อยากจะให้เขาทำหมัน นี่อีกตัวหนึ่งเนี่ยสีหมอก อืม เนี่ย เนี่ย นะ ยืนมองนก บางครั้งก็สงสารเขาไม่ได้ปล่อยบางครั้งก็ปล่อยออกไปก็สงสารเหมือนกันโดนเขาตีเข้ามา โอ้ยปล่อยก็ไม่ปล่อยก็สงสารปล่อยก็สงสารไม่รู้เป็นไงหรอก บางครั้งเห็นหัวเห็นแผลลูกเห็นอะไรมาเราหัวใจเราจะวาย ขนาดเราดู ติ๊กต็อก ก็ยังดูไม่ได้เลย เจอแมวโดนทิ้งโดนอะไรเราหัวใจจะวายเรา สงสารน้ำตาเราไหล เนี่ย ตอนเอ่อแมวที่เขาอะไรนะพนมมือขอน่ะขอกินน่ะโอ้ย บาดหัวใจเหลือเกิน อ่า นี่ก็จะขอลงคลิปแล้วเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ ตีแต่ลูก เนี่ย กด subscribe กดกระดิ่งนะจ๊ะพ่อพ่อแม่แม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะเด้อสำหรับการติดตามก็ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้ะ โอ้ยสีสมจุกก็พร้อมเด้อเนาะเนาะดูเด็ก เป็นยังไงเนาะน่ะ เดี๋ยวต้องดูเลย งั้นก็ ขอปิดคลิปด้วยจ้ะเด้อขอบพระคุณหลายๆจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ขอบคุณจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ สำหรับการติดตามกันให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้ะเด้อ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดีมีแฮงกันสุขุสุขคนจ้าสวัสดีจ้า